เกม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  ใน พี เอส พี โทรศัพท์ เรื่องหาเกม เดี๋ยวหาเกมไปเรื่อยๆ ถ้าสม
ตาเปิดเพลงที่เปิดเมื่อเช้าดิมันอัลบั้มไหนอ่ะมีแต่เพลงประกอบ เพลงไทยอ่ะ
สมมติว่าถ้าคุณจะเอาเกม
คืออะไร มันชื่ออะไร
เกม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 
นี่เหรอ
เกม
ไหนยังไม่เห็นมีเพลงเลย
อืม
นี่ นี่นะ
เกม
ไหนวะ นี่เหรอ
เกม
มีแต่เพลงเพราะๆอันนี้ปะ
เกม Transformer เกม Transformer แล้วก็คลิก แล้วก็กดคำว่า ดาวน์โหลด นี่ครับแล้วมันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ คุณก็รอไป แล้วคุณก็ถ้ามันเสร็จแล้วคุณก็ไม่ต้องทำอะไรสิ้น แล้วก็เข้าเล่นเกมได้เลยครับ จบการถ่ายคลิปแค่นี้